สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาสอน อุปกรณ์ก็มีแยงกับคุ อีแม่น่ะไปอีกแล้ว สบายดีฟ้า
สบายดีป้าลุง
ไป หาสอนพี่น้อง สอนยามแลงเนาะ ได้หยังก็เอา แมงเหนี่ยว กะปูเนาะ เอากะปูไปดอง
ได้แมงเหนี่ยวก็เอา มา กะปูทราย เกิบก็บ่ใส่ เกิบไปถิ่มไม่ใส่เกิบนะ เว้าดังๆ เดิน
นี่แหละพี่น้อง มาหนองตัวเก่าเห็นเนาะ เออ บู๊ย เผ็ดแจ่ว นี่พี่น้อง เฮามาสอนรอบก่อนนะ ปลาค่อมาเลี้ยงลูกเด้อ มาเบิ่งรอบนี้เนาะ
เอาน้ำบกได้อ้อย
โอ้ย ฝนบ่ตกหลายมื้อ
อยากแมงเหนี่ยวพี่น้อง อยากแมงเหนี่ยว อยากได้อันกะปู มาอูใส่กันเนาะ
เดี๋ยวถ่าลุ้นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมาถ่าลุ้นกัน เฮามาสอนอยู่หนองปลายนาพี่น้อง
เฮาก็สิได้ปลาค่อเลี้ยงลูกคือเก่า
บ่ได้ดอก
ฝนมันบ่ตกแล้ว น้ำอยู่ไสก็แห้งเบิดพี่น้อง ฮวกแถวไฮ่นาก็ตายเบิดแล้ว ปูปลาก็บ่ยัง ขนาดน้ำหนองก็ยังบกบักหลายนะเบิ่ง
เนาะ บกจนเบิดเลย
โอ้ คือเขียวคืออันนั้นแท้วะ
บ่ มันเขียวใบไม้เขียวนี่ซื่อๆ มันเป็นหนองธรรมชาติ
โอเคปะ สิลงสอนบัดนี้
ให้ป้าออยสอนกับอีแม่ สองแม่ลูกสอน หนองนี่ สลามหลาย เขาเจ้ามาสอน เขาเจ้าก็เคอะออก
กูไปหลัดกูเด้อ
จ้า ป้าฟ้าย่างลูก พูดไปทางพู้น ย่างก่อนเอ้ย พูดไปบ่อนเฮาเคยขึ้นพู้น แมงดามันเบิดยามมาแล้ว มันบ่แม่นฝนตกใหม่
แมงดามันต้องยามฝนตกพุ้น มันขึ้นมาไข่
กะปูหลายบ่ หลายก็เอา บาดแรกแหกมานจ้า
โอ้ ปลาค่อใหญ่เลย
เอาอยู่บ่
บ่แล้วบ่
บ่เอาขยะเนาะ
ไปหมกก็ได้
มา หมก ไปหมก
จับกะปูครับ
เก็บเอาเลยกะปูนี่ เอาโลดกะปูนี่ เอาเมือดอง แกงใส่กันกะแซ่บกะปูน้อย
ปู เอ้ย ปลาค่อมันใหญ่เลย
เฮามาลูกนั่นน่ะยังแดงๆ
แม่น
เฮ้ย ไปหยิบมันนำก็กำเอา มันจั่งบ่ครบ
เด้ เฮาสิเอาแต่แมงเหนี่ยว แมงระงำ
แมงระงำ
เฮาเคยเว้าแต่แมงเหนี่ยว แมงเหนี่ยว แถวนาเฮาน่ะก็หลายอยู่เนาะ
ปลาค่อ
แต่ว่าเขาสอนหลายเลยพี่น้อง
ปล่อยมันลง
ย่านบ่ได้เป็นฮวกกบก็เลยบ่ไปสอน
บ่
จักได้บ่
เออ มันก็เดียว
ตัวนี้หน่อยนึง
บ่ บ่เอา ปล่อยมัน ปล่อยมัน เอาเมือก็บ่เห็นเฮ็ด
สอนบ่ก่อน เอาอยู่บ่ ไปเอาคุมาฟ้า
ให้มันใหญ่
สอนกว้างๆ จั่งขึ้นมา
นี่ เดี๋ยวดึงนะ
แยงมันกว้างพี่น้อง มันสอนได้สบายเนาะ เฮามาตอนนั้นแมงเหนี่ยวหลาย แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าก็หลายคนสอนแหละพี่น้อง เฮาก็เอากะปูเอาเนาะ ว่ากะปูก็มาแกงใส่ผักกะแซ่บเด้ มาแกงมาอ่อม
ไปโดดลงน้ำบ่
ฝนก็บ่ตก น้ำก็บกลงบกลง ช่องไม่รู้ หอมเอ้ย ฮ้อนบ่ลูกหลา โอ้ย น้ำมันบ่ใสก็ยังอยากลงหลิ้น หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้อง คันฝนตกมาแฮงสิบ่อึดแนวกิน หอม <laughs> เออ เขาสิสอนเอาแล้วนะ มาเลย
โอ้ย ผู้ลัดหน้านี่ก็ได้
ฝนก็บ่ตกแล้ว เริ่มอึดแนวกินอีกแล้วเด้ แห้งแล้ง ฝนมาก็บ่จักเขียด จักกบ จักปลา จักเห็ดแหละพี่น้อง แต่ฝนก็บ่ตกเนาะ ลุ้นกันบาทที่สองจ้า
อีพ่อ
ฮ้อนให้ขี้ดินออกก่อนแม่
กะปู
ดึงย่านให้กันมันจังดึงได้ มา มา ค่อยปง ปงอัดไว้ ปงอัดไว้ โอเค
อ้าว
ว้าว กะปูหลายแฮงพี่น้อง เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ป้าตกใจ
หลายแฮงกะปูพี่น้อง เอาโลด เอาโลดนะลูกปลากะได้ ยังบ่มีแนวกิน มาหมก จับทางหลังมันป้า ขยะมันหนีบจ้ะนะ
กำเอา กำเอา
ใช้คู่ใหญ่พี่โลด
โอ้
มันหนีบได้ ปลาค่อน้อยนะ เอาแล้วนะเฮ้ย
เดี๋ยวแต่
ยันบ่มีแนวกิน ยันมันบ่ได้แม่ มันบ่มีแมงเหนี่ยว เอา เอา ใส่ขี้ในตี้
อิหยัง
มาใส่อยู่เฮือนบ่
เอาน้ำใส่หน่อยนึงไง มันบ่ตายง่ายเลยปลาค่อ
เอาดูเนาะ มัน คันบ่เอาก็สิบ่ได้แนวกินได้ แมงเหนี่ยวบ่ได้หลายคือเก่า กะปูน้อยนะ เอาโลดมาอูใส่กันแซ่บ พี่น้อง
นี่แมงเหนี่ยว ได้โตอยู่เลยแมงเหนี่ยว
กะปูนี่อูใส่กันแซ่บคือหยังนี่
ปูน้อย
ปลาค่อน้อย เอาโลดเนาะ
นี่แมงเหนี่ยวได้โต
แมงงาม บาดทำอีตะกี้สิบ่เอา เอาปะถิ่มมาหยังอันนี้
เออ ลงผู
แค่ไม่เกี่ยวแต่บาดก้อนนี่ละ
เอาอยู่กับปูนี่
มันก็บ่ได้หลาย เอา พออุ้ยดอก
นี่มันเนี่ย
บ่หลายคน
เมื่อกระสอนใหญ่อีกเนาะ
ไป รอบใหม่บาดนี้ มาอีกแล้ว
มีต่อนี่นี่ โอ้แม่
มันขี้ตมบ่เฮ้ย
บ่ มันต่อนี่นี่
เฮาบ่ได้สอนแค้นตะพังแล้วจะว่าบ่ได้เฮ้ย
คือแล้วคือแล้ว
มาเอาคู่กะปูลูก มา ลุ้นบาทที่สามกัน โอ้
ได้กะปูอีก แล้วก็มาแต่กะปู
เอาโลดกะปูก็มาแกงใส่กัน มันบ่พออูก็แกงเนาะพี่น้อง ใส่ผักหลายๆ แซ่บ โอ้ อัดไว้ก่อน กะปูมันใส่
ไปใส่
กะปูพี่น้อง
แตกสวดๆ เลย
แตกสวดๆ ฝ่าวะ กะปูน้อยเอาโลด
เหนียว
มีแต่หนองนี่แหละหลายกะปู หนองอื่นบ่มีเลย
โอ้
หากะปูจะหลายนี้
จับไปจับมาอยู่
เต็มอยู่ตรงนี้เหนียว
นี่เอาใส่คุหน่อยเด้อ
เอาก็มีปลาเนี่ย
ไป ไปหนองใหม่ ฮุบเอาเฮ้ย บ่ต้องเกาะดอก มันพื้นเนี่ย
ฮับฟ้าฮับ ฮับ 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 โน่นเป็น
ได้ไปสอนหนองใหม่พี่น้อง ไปลง ค่ะ กะปูหลายคักพี่น้อง เอาเมือไว้ดอง เมือใส่แกงหน่อไม้ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ เอาเมือไว้ใส่ตำบักต้อง ถือมาฝากคุนะ ถุงขนมจะป่งหั้นแล้ว หาอาหารแลงพี่น้อง กินหมูหลายมื้อเลย เท่าหลายบ่คือสิหนักเลย
เขาแม่อีหม้อเอาเข้าไปขาย มีฮอดจีนกูได้ลงมา
เขาเจ้าก็มาสอนคือกัน
เออ
ฮวกนะเบิดแล้วพี่น้อง มันอัน ฝนมันตกแต่ดนละ เขาเจ้าก็มาสอนหลายแน่ อีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นคาเป็นแข้งไปเบิดแล้ว แต่ว่าฮวกสำหรับบ่ค่อยมักปานใด อยากกินแมงละง่ำหลายกว่า กับกะปูน้อยเนาะ ไปอู้ใส่กันเนาะ แซ่บเด้ เออ ปรุงให้แล้วลูก หนองนี่บ่มีสลาม สิบ่ค่อยมีกะปูปานใดเด้ กะปูมันมักอยู่หนองมีสลาม ป๊าดโธ่ หนักบ่
แล้วเป็นกะปู
ดึงก้นมัน เอามือดึงก้นมัน มันหนักเทาอะ
หนักปลาค่อใหญ่อยู่ยัก
จังหวะ
พูด
ป๊าด
ปลาจุดพูดดีกว่า
โฮมเข้ากันเลย เสอะบ่ได้เลยเนาะ
ปูน้อย
ลูกป๋า
นี่มันกะปูน้อยก็ได้
แม่นบ่ ผู้ดึงกะดึง
น้อยเท้า ดึงเอาไป เอ้า
พาไปเอาคู่มา ว้า
ปลาเข็งเลย
ปลาเข็ง มันบ่ตายดอก เพราะมันมีเทาอยู่
ปล่อย
มันยังน้อยเนาะ
กะปูน้อยหลาย
เอาโลดกะปูน้อยนะมาอู้ใส่ มันสิเป็นหยังแม่ มันแห้งแซ่บแหละ
เอาอยู่ปลาเข็ง
บ่ บ่ มันยังน้อย ไว้ปล่อยมันซะ แมงนางงำก็
ปล่อยกัน
เป็นแมงน้ำหมวก
เบิดแล้วบ่ เฮ้ย
แมงหยัง
แมงจีดจีดอีหยังก็
แมง
กะปูน้อยหลายนี่
มันบ่เห็นเนาะ มันอันน่ะ เทาโปะบังมัน
เข็งน้อยหลายอยู่เด้อ เฮ้ย มาสอนบ่เป็นหยัง
ตัวที่ใหญ่นะเอาก่อน
เข็งไปอุใส่กับปลาค่อน้อยนี่ครับ
หยัง
นี่ไง
เอาใหญ่
เอาโลดแล้ว
หน่อยบ่
ใส่ขี้มัน น้อยก็ปล่อย
ใส่อยู่น้ำนะ คือบ่ใส่น้ำ
บ่ บ่ตายดอก สมใจอยู่เด้กะปูนี่ นี่เด้นี่
กดไปกดนี่
เอาปะ
สอนกะปูพี่น้อง
อุใส่กัน หมกใส่กันก่อนปลาค่อ แซ่บขนาดไหน
ลูกปลาเนาะ ปลามันขึ้นตอนฝนตกขนาดนี้
กะปูก็หลายใช่
ปูนี่บ่ให้เว้าเนาะ ฝนตกมา โอ้
เป็นยามแล้งบ่ได้มีฮูเลยพี่น้อง กะปูจ้ำไปอยู่ในไส บ่มีแมงนางงำนางแงม ปะปะ ปลาสิตาย
บ่เอาบ่
เอาตัวใหญ่
บ่มีตัวใหญ่ดอก
เอาบ่ตัวนี้
เอา
ปูนะ เอาเลย
น้องนี่ก็เทาหลายหลายพี่น้อง สอนไปตามบ่อนมันบ่มีคลองเนาะ ฮวกกะเบิดแหละ ถ้าฝนบ่ตกมาใหม่อีก ฝนตกฮอบใหม่อีก แมงละงำมันจึงสิมีอีก ถ้าฝนตกใหม่มันก็มักมาไข่ใส่ หอมขึ้นมาไหม ไอ้อ้อยสิไปขึ้นใส่เด้ ขึ้นพุ้นบ่ บ้านเฮาพี่น้อง หากินไปตามนี่แหละเนาะ น้ำไฮ่ในไฮ่นามันบ่มี คันมีน้ำในไฮ่นาไปสอนในไฮ่นามันจั่งบ่มีเทา มันสิสอนง่าย บ่เมื่อย อ้าว ยายรวยสิล้มเลย ดึงขึ้นรถ มันหนักเทา แหกกระสอนไปใส่เทา เอ้า ขึ้นรถ ของเพิ่นน่ะเว้ไปหาแต่เทา <laughs> บาดนี้ก็พอแหละพี่น้อง
เออ มา
เทาหลาย คันไฮ่นาก็มีพอได้กินอยู่ดอก เหนียวๆ นะ ว้าย งูเจออีกแล้ว
งูบ่
เออ
ไปมาเอาเลยพระ
มาจับไว้ไว้ จับโซ่งดู
พระจับ
โอ้ย กระสิกเข้ากันนะเป็นหยัง
นี่เขา
เข้าในใส่
นี่พระ
เหี่ยแล้วเทาขางนี่นะ
เอาออกงูนะ
งูคอแดง งูบ่มีพิษ
ดังกระปัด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 
อย่าดึง อย่าดึง
งูในไฮ่นามันตกใจ
เก็บเลย
แมงตักเต่า ปลาเข็ง
จับสิเอาพี่น้องกะปูนะ
เดี๋ยวเอาแม่ตัวหนึ่ง กะปู เบิดแล้วหัวอิหยังก็ได้
น้ำฝนบ่ตก คือบ่
มันเป็นขาเป็นแข้งนี้เบิดอ่ะ
เก็บ เก็บเด้แมงตักเต่านะเอาเลย กิน พี่น้อง กินแมงตักเต่านะ กินโตแฮงนะแมงตักเต่า กินโตแฮงกับกินแมงดานะ แม่นบ่เขาเจ้าว่าพี่น้อง พอ พอ อย่าซาวมันแม่
กะปู
มันสิตาย กะปูก็ได้หลายพอสมควรแหละพี่น้อง พอเลยเนาะ เมือแหละพี่น้อง มาเบิ่งกะปูของอาป้าได้บักหลาย ครึ่งถังนะจ๊ะ พอเลย เอาไว้ปลาของเฮา แต่พออูอยู่ ตัวหน่อยหนึ่งเนาะ ส่ำนี้ก็ได้แหละอาหารแลงของเฮา สะออนกะปูห้างแห้งพี่น้อง เมื่อดองเนาะ มาตำใส่หมากหุ่ง ตำใส่หมากตอง แซ่บคักเด้ ไปเมือ
สอน 5 บาท
พี่น้องจ้า ได้มาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
สบายดีป้าลุง
มาหาของกินแลงพี่น้อง
ปะ ไปล้างแยงอยู่หนองตะพู มีแต่เท้าล้างบ่ได้